ก็สวัสดีนะครับ ก็จะมาเปลี่ยนหน้าจอ Infinix Note สิบสอง ตัวนี้แบตมันบวมแล้วก็ฝาหลังมันดันมา ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ใช้ไดร์เป่าผมลมร้อนนะครับ เพื่อคลายฝาหลังนะครับ แล้วก็ระวังสายแพรสแกนนิ้วมือด้วยนะครับ อ่า ส่วนตรงนี้นะครับ กาวมันติดมาเยอะนะครับ ก็ต้องขูดกาวออกนะครับ เพื่อที่จะเปิดรูน็อตนะครับผม อันนี้เราก็ขูดนะครับ แล้วก็ขันน็อตออกไปให้หมดเลยนะครับ น็อตมีความสั้นความยาวที่เท่ากัน นะครับ ถ้าเราขันไม่ได้ครับ เพราะกาวมันบังอยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็ ขันให้หมดเลยนะครับผม กาวตัวนี้เครื่องตัวนี้เคยซ่อมมาแล้วนะครับ เป็นเครื่องของเพื่อนผมนะครับ ผมก็ได้เลยเอามารีวิวให้ดู แล้วก็ถอดถาดซิม นะครับผม แล้วก็ไล่ตั้งแต่ถาดซิมนะครับ ลูดไปให้รอบเครื่องเลยนะครับ เพื่อที่จะแกะบอดี้มันออก เวลาเราแซะเราก็ระวังสายแพรด้วยนะครับ อ่า ต่อมาครับถอดแบตนะครับ ตรงนี้จะเป็น หน้าจอผมจะเทสหน้าจอก่อนนะครับ เวลาเปลี่ยนจอนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนแบตไปเลย เพราะแบตมันเสีย นะครับ บวมมาก ตัวนี้ ใส่ใส่แพจอก่อนนะครับ ต่อมาแล้วก็ใส่ใส่แพแบต แล้วก็ลองเปิดเครื่อง ถ้าไม่ติดแสดงว่า เราต้องกดอีตรงตัวบอร์ดด้วยนะครับ เพราะว่า สายแพรมันลอยนะครับ ตัวนี้ก็ติดแล้ว ก่อนที่เพื่อนๆจะเปลี่ยนจอนะครับ ก็ทำการเทสจอก่อนนะครับ เพื่อจอมันมีปัญหาอะไรเนี่ยครับ เราจะได้เอาไปเคลมร้านที่ซื้อได้นะครับ ส่วนตรงนี้ผมได้ทำการลองจอมาแล้วนะครับ จอก็เล่นปกติ แต่ผมก็ต้องเทสให้ดูนะครับ เผื่อเพื่อนๆไปทำกันนะครับ ก็จะได้ลองจอแบบนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะลงกาวนะครับ ตัวนี้ทำการถอดแบตถอดจอ นี่ใส่แพรนะครับ ดึงสายแพรออกมานะครับ ถ้าเครื่องไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ให้เพื่อนๆใช้ลมร้อนนะครับ ไม่มีใช้ไดร์เป่าผมเป่าให้ร้อนๆมากๆเลยครับ เครื่องตัวนี้เคยเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ผมก็จะใช้เป็นไพ่ แสะไปเลยครับ เครื่องที่เคยเปลี่ยนนะครับ มันจะหลุดง่ายนะครับ ส่วนตรงนี้นะผมก็ทำความสะอาดนะครับกาวเก่านะครับ ส่วนตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะ เพราะว่าถ้าเราทำความสะอาดไม่หมด หรือว่าเศษกาวเก่ายังอยู่นะครับ เวลาเราประกบจอไปแล้วจอมันจะไม่สนิท แล้วเวลา ต่อมานะครับ แรกๆจอมันจะติดสักพักหลังๆนะครับ เราทำความสะอาดไม่เกลี้ยงครับ จอมันจะชอบหลุดนะครับ ให้เพื่อน ทำความสะอาดให้หมดนะครับ ถ้ามันมีเศษกระจกก็ต้องเอาออกด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้ ตรงนี้ใช้น้ำมันลอนสันเพื่อทำความสะอาด ทำความสะอาดให้มากที่สุดนะครับ ตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ เวลาหยอดกาวเราไม่ต้องหยอดลงไปนะครับ มันจะไปบังเซ็นเซอร์นะครับผม เพราะเวลาเราแนบหูเวลาคุยโทรศัพท์หน้าจอมันจะดับครับ แต่ถ้าเราบังไปแล้วทีนี้มันก็ ตัวเซ็นเซอร์มันก็จะใช้งานไม่ได้นะครับ นะครับ ตรงที่ผมทำความสะอาดเพราะว่ากาวมันบังมาหมดเลยนะครับ ผมต้องแซะนะครับ ส่วนตรงนี้ เอ่อ มันไม่มีซีลยางมา ผมก็ต้องใส่ครับ ดัดแปลงไปนะครับ ตัวนี้ เพราะว่าเลนส์หน้ากล้องซีลลูกยางไม่มีนะครับ ผมจะติดตรงนี้ครับ มันสำคัญนะครับ เวลาเราเล่นไปเราสังเกตนะครับ ทำไมฝุ่นมันชอบเข้านะครับ ตัวนี้ผมก็ทำการใส่เข้าไปนะครับ อย่างน้อยดีกว่าไม่ได้ใส่ เพราะว่าถ้าไม่ใส่เจอฝุ่นมีแน่นอนนะครับ เพราะปกติมันจะมียางนะครับ แต่ตัวนี้ผมใส่ไปก็ อย่างน้อยยังดีนะครับ ฝุ่นจะได้ไม่มีนะครับ ลงกาวไปเลยครับ อย่าให้บังเซ็นเซอร์นะครับ ผมจะอยู่ใกล้ๆกล้องนะครับ ตัวนี้ก็เช็ดขอบกาวที่มันหล่นๆไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเวลาไม่เช็ดแล้วกาวมันแห้งแล้วก็จอมันไม่สนิทด้วยนะครับ ผมก็เช็ดเช็ดรอบๆนะครับ ที่มันกาวเกินมานะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีใช้เทปใส่นะครับ หรือว่ามียางก็ใช้ยางนะครับ ตัวนี้แปะไปก่อนนะครับ เพราะตัวนี้เครื่องมันเป็นกาวสองชั้น ชั้นนอก แล้วก็เป็นหน้าจอนะครับ ผมก็จะทำทีละชั้นเอา มันจะได้สนิทนะครับ ตัวนี้รอให้กาวแห้ง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ แล้วผมก็ค่อยประกอบ ทีหลังนะครับ ตัวนี้ผมใช้เป็น สาม เอ็ม แปะนะครับผม แล้วก็ จะเปลี่ยนแบตไปเลยนะครับ แล้วก็จะใช้ สาม เอ็ม เพราะว่าเครื่องตัวนี้ไม่มีกาวมา ใช้ สาม เอ็ม ช่วยนะครับ ส่วนตรงนี้ ถ้ากาวแห้งแล้วเราก็รื้อได้เลย ออก เพราะว่าจะต้องประกบบอดี้กลาง ถ้าเราดึงไม่ดึงนะครับ มันก็จะทับกันนะ แล้วก็ใส่แบตนะครับผม ตรงนี้เป็นสายแพรสแกนนิ้วนะครับ ส่วนตรงนี้ให้เพื่อนๆทำความสะอาดเก่าๆด้วยครับ เครื่องตัวนี้มันลงกาวมาเยอะนะครับ มันก็จะทำความสะอาดยากหน่อยนะครับ แต่ก็ให้มันเนียนๆนะครับ พอเราเราประกบฝาหลังมันจะได้เนียนนะครับ ตัวนี้ผมจะทำความสะอาดเพื่อที่จะใส่น็อตนะครับ แล้วก็ล้างกาวไปเลย ตัวฝาหลังก็ต้องทำความสะอาดด้วยนะครับ อย่างเครื่องตัวนี้ก็หยอดกาวมาเยอะนะครับ ผมก็เอา น้ำมันลองสันนะครับ แล้วก็เช็ดนะครับ เพื่อให้ออกง่ายๆหน่อย ตัวนี้จะขูดให้หมดเลยนะครับ ยิ่งกาวมันมันเป็นก้อนนะครับ โอกาสเวลาเราประกบจอมันก็จะไม่สนิทนะครับ แต่ละเครื่องมันก็จะไม่เหมือนกัน เพราะว่าบางเครื่องมันก็เคยผ่านมา การซ่อมแล้วนะครับ ฝาหลังนี่เอ่อมันไม่สวยไหมนะครับ เพราะว่าฝาหลังมันหลุดมันลอกหมดแล้ว แล้วฝาหลังตัวนี้ผม ไม่มีนะครับ มันมีแต่บางทีมันหมดนะครับ ร้านไม่มีครับ แต่ผมก็จะ ใช้แบบเป็นฟิล์มไฮโดรเจลใช้เครื่อง
ตัวนี้ผมก็ทำการลงกาวไปเลยนะครับ เพื่อแปะฝาหลังนะครับ แล้วผมจะเป็นตัดฟิล์มให้ใช้ไฮโดรเจลมาแปะพวกรอยฝาหลังนะครับ ที่ว่ามันไม่สวยนะครับผม แล้วก็ใช้เทปใส่นะครับ แปะ รอบเครื่องก่อนครับ รอให้กาวมันแห้งสักพักนะครับ ตัวนี้ผมใช้เครื่องตัดฟิล์มนะครับ เป็นไฮโดรเจล เป็นลาย ทึบนะครับ เพื่อแปะฝาหลังที่ว่าแบบมันไม่สวยมานะครับ มันจะได้ สวยๆหน่อยครับ เพราะฝาหลังมัน จะซื้อแล้วมันพอดีจังหวะมันไม่มีนะครับ อันนี้ผมก็จะแปะไปเลยนะครับ ได้เนียนๆ แล้วก็ใช้ลมร้อนเป่านะครับ จากที่ว่าไม่สวยไม่สวยก็ เออ ก็กลับมาเป็นเครื่องสวยๆได้นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นฟิล์มแล้วก็เป็นกาวนะครับ ผมใช้ลมร้อยลมร้อนช่วยนะครับ ก็เป็นไดร์เป่าผมเนี่ย ครับ อันนี้ก็เครื่อง หลานจะได้เอาไปเล่นนะครับ เป่า ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าทำไม่ได้เราก็ไปจ้างร้านนะครับผม แต่ถ้าดูแล้วเออทำได้ก็ทำผมก็ดีใจไปด้วยนะครับ อืม อันนี้ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเควันนี้ก็สวัสดีนะครับ